สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวึ่ง Channel นะคะ วันนี้สาวหวึ่งกับเปาหยองก็อยู่ที่วัดภูเขาทอง ตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมบริเวณข้างในนะคะสำหรับชาวต่างชาตินะคะ เสียค่าเข้าชมคนละยี่สิบบาท อ่าชาวไทย เข้าฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย อุ้ยคุณผู้ชมสวยงามมากเลยนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็ จะมีเจดีย์นะคะ เก่าแก่ มีหลายเจดีย์เลย ก็จะมีทัวร์ชาวต่างชาตินะคะเข้ามา อุ้ยสวยงามใหญ่โตมากเลยนะคุณผู้ชม นะ ก็จะมีทัวร์ชาวต่างชาตินะคะเข้ามา คุณผู้ชมคะ เจดีย์นี้สามารถขึ้นไปได้นะ สวึงกำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นไปหรือเปล่า เพราะว่าสูง เสียงเสียงชาวต่างชาติอยู่บนข้างบน เรียกเพื่อนอยู่ข้างล่างนะคะ สูงนะคุณผู้ชมนะ่ะ ขึ้นบันไดไป
ไปเดินดูอ้อมไปเดินไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองเดินเข้าไปข้างในดูก่อน โอ้โห ใหญ่มาก อลังการมากเลยนะเนี่ยสวย ก็จะมีข้อควรปฏิบัติในการชมโบราณสถานนะคะ ไม่สูบบุหรี่ไม่ปีนป่ายช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ขีดเขียนแล้วก็ไม่นั่ง ตามบันไดนะคะเบาหยองขึ้นไปแล้วเดี๋ยวสาวึง ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะคะ ก็จะเดินมา นี่รอบชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองจะขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลยนะคะสาวึงไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม และแล้วสาวึงก็ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะคะ โอ้ยเหนื่อย นี่นะคะ วิวจากอากาศด้านบน วิวมุมสูงสวยมากนะคุณผู้ชม แนะนำให้มาตอนที่แบบว่าแดดอ่อนๆนะคะขึ้นมา ถ้ากลางวันนี่ร้อนนะคะ อุ้ยสวยนะคะ เอายอง <laughs> มาขอยอง
เกือบขึ้นมา
ว่าไงนะ
เกือบเดินไม่ไหว
เป็นยังไง
ปวดขา
ปวดขา ขึ้นมาต้องมีหมวกแว่นตา
ร้อน
เออ
ต้องมาตอนเย็นๆหน่อย
เป็นไงสวยไหมข้างบน
สวย สุดยอด
อ่าสำหรับทางเข้านะคะข้างหน้าเราเข้ามานะก็จะเจอ ลานสมเด็จ พระเจ้าตากสินใช่ไหมหรือพระนเรศวร ฮะเธอ ข้างหน้าน่ะเป็นลาน สมเด็จพระนเรศวรหรือว่าพระเจ้าตากสิน ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวตอนออกไปสาวบึงบอกอีกทีนะคะลืม <laughs> ถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้าด้วยตรงนี้เข้าไปได้นะคะระวังศีรษะแล้วก็ถอดรองเท้าด้วย เรามาไหว้พระข้างบนเจดีย์เลยนะคะ
สารีริกธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมราชสารีริกธาตุนะคะเดี๋ยวสาวึง กราบไหว้ก่อนนะคะ หลังจากไหว้พระแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุแล้วนะคะสาวึงก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะก็จะมีช่องเล็กๆเข้ามานะคะ ก็จะมีทางขึ้นทางลงหลายทางนะคะ
อันนี้งาม
ข้างหน้าแล้วก็ข้างๆแล้วก็ข้างหลัง
สี่สิบ
เป็นสี่ทิศเลยนะคะ โอ้วิวสวยมากเลยนะคุณผู้ชม สรุปว่าทางเข้าจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ก็ให้ขับตรงเข้าไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสาววุนกับบอยองก็ไปก่อนพบพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ